สวัสดีค่ะ I'm Fly Reunion ก่อนที่เราจะกลับไปพบกันที่ Kingsquare พระราม 3 นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาออกกำลังกายนะคะ โดยที่เราจะมาวอร์มกันก่อน แล้วเราจะพาไปเข้าท่าออกกำลังกายส่วนชิ้นหลังกันค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราไปเอาอุปกรณ์กันก่อนนะคะ ในคลาสนี้นะ เราจะมีอุปกรณ์เป็นโยคะบล็อก หรือว่าเป็นกล่องพลาสติกเบาๆนะคะ เอามาใช้ในการออกกำลังกายด้วย เริ่มจากท่าวอร์มเลยค่ะ เราจะเริ่มกันที่ท่า cat cow นะคะ cat cow คือการนะคะวางหัวเข่านะคะ กว้างเท่าสะโพกตัวเอง วางฝ่ามือค่ะ กว้างเท่าหัวไหล่นะคะ ให้ตรงกับหัวเข่าด้วย โก่งหลังค่ะ คางชิดอก กูบหน้าท้องนะคะ เปิดไหล่แอนหลัง มองบน หายใจเข้า หายใจออกค่ะ คางชิดอก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า ขออีก2ทีค่ะ สุดท้าย โอเค ทีนี้ค่ะ ขอเหยียดแขนขวา แล้วยืดขาซ้ายนะคะ ยืดไปให้สุดนะ หายใจเข้า หายใจออกค่ะ ขอศอกขวา เจอเข่าซ้าย โก่งหลังเยอะๆ สูบสะดือลึกๆ แล้วยืดออกค่ะ หายใจเข้า หายใจออกโก่งหลังเยอะๆ สูบสะดือสูบหน้าท้อง ไป ทีนี้สลับข้างนะคะ เป็นยืดแขนซ้ายกับยืดขาขวาค่ะ ยืดหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกโก่งหลังเยอะๆค่ะ สุดท้าย โอเคค่ะ ท่าแรกนะคะ เราจะมานอนคว่ำเลยค่ะ เอาสะดือวางลงบนพื้น ทำท่าซูเปอร์แมนกันนะคะ เวลาทำท่าซูเปอร์แมนค่ะ เราจะต้องไม่พับขางอเข่าแบบนี้นะคะ เวลาเรายกนะคะ ชิ้นด้านล่างเราจะยกเกร็งให้ถึงก้นเลยนะ ยกขึ้นมาทั้งชิ้นเลยนะคะ ด้านบนเองก็เช่นกันค่ะ เราจะไม่พับศอกขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราจะยกขึ้นมาทั้งชิ้นเลยเช่นเดียวกัน เอาไปเท่าที่ไหวนะ เราจะยก ชิ้นบนกับชิ้นล่างพร้อมกันนะคะทำทั้งหมด 45 วินะ ท่าแรกเป็นแบบนี้นะ โอเค ส่วนท่าที่2ค่ะ เราจะใช้อุปกรณ์แล้วค่ะ อุปกรณ์ที่เตรียมมาหยิบออกมาเลย ทำเหมือนท่าแรกเลยนะคะ แต่ยกแค่ชิ้นบนนะฮึบ เกร็งยกค้างไว้ค่ะ แล้วเอาบล็อกอ้อมด้านหลัง แล้วมาด้านหน้า ไปเรื่อยๆค่ะ 45 วินาที เช่นกัน ท่าที่2นะจำได้นะ ท่าที่3ค่ะ เราจะมา ยืนเข่านะคะกางเข่านะ กว้างเท่าสะโพกเลยค่ะ 2 มือ ดันเอวด้านหลังนะคะ เพื่อที่จะดันสะโพกไปด้านหน้า โอเค หนีบศอก หนีบไหล่ ทิ้งคอ ทิ้งศีรษะ หายใจ โอเค แล้วกลับมาช้าๆ กลับมาทีละส่วนนะคะ โอเค หลังตรง เวลาไปนะคะ ขมิบก้นให้ด้วยนะ 2 มือ ดันด้านหลัง เอาสะดือ ดันไปด้านหน้า ชี้ด้านหน้านะคะ สะดือชี้ไปด้านหน้าแบบนี้ ทิ้งไหล่ ทิ้งศอก หนีบศอก มือคอ แล้วกลับมา หลังตรง โอเคค่ะ มี3ท่าด้วยกันนะ พร้อมแล้วจับเวลาค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเริ่มที่ท่าแรกเลย มา ทุกคน พร้อมนะ เวลาพร้อมค่ะ ท่าแรกค่ะ มา พร้อมค่ะ 3 2 1 ไปซูเปอร์แมน ขึ้นลงอย่างนี้นะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ ขึ้นไม่สูงไม่เป็นไรนะคะ โอเค หายใจอยู่ไหม เราจะทำทั้งหมด2เซตนะคะ 10 วิสุดท้าย ดีมาก ยังอยู่กันไหม 5 วิ 4 3 2 และ 1 ค่ะ ท่าต่อไปเอาอุปกรณ์มาเลย วางขาลงกับพื้นเลยนะคะ เราจะนั่นนะ พร้อม 3 2 ไปค่ะ ยก หมุน หายใจนะคะ 10 วิสุดท้าย 4 3 2 และ 1 ค่ะ ท่าสุดท้ายมา พร้อมแล้วนะ เวลาพร้อม 3 2 1 สองมือด้าน ใครรู้สึกไม่ไหวปวดหลังนะคะ ก้มหน้าแล้วเอาส้นวางก้นได้เลยนะ ใครไหวไปกันต่อค่ะ 5 วิสุดท้าย โอเคเหลืออีกเซตหนึ่งค่ะ กลับมาที่ท่าแรกนะคะ ใครเหนื่อยนะ หยุดคลิปไว้ พักสักแป๊บหนึ่งแล้วมาเริ่มกันต่อค่ะ ใครไหวลุยกัน พร้อมค่ะ ท่าแรกซูเปอร์แมน 3 2 1 ไปค่ะ 5 วิสุดท้ายค่ะ ไป หมดเวลาค่ะ มาท่าที่2บล็อกมา ไปค่ะ 1 2 3 เริ่มค่ะ 10 วิสุดท้าย หมดเวลาค่ะท่าสุดท้ายมา สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว หลังจะเริ่มร้อนแล้วนะใครไปได้ไปเยอะๆเลยนะคะ หายใจด้วย โอเคหมดเวลาค่ะ นั่งเลยนะคะเอาก้นไปติดที่ส้นนะคะ หน้าผากวางลงบนพื้นมือวางข้างลำตัวได้เลยค่ะหายใจ ยังอยู่ที่ท่าเดิมนะคะเอาหูขวาวางแนบพื้นค่ะ ผ่อนคลายหัวไหล่นะคะ เปลี่ยนเป็นด้านซ้ายค่ะหูซ้ายวางลงบนพื้นนะคะ สองมือนะคะ เหยียดไปด้านหน้านะคะแขนตรง ออกแรงดันพื้นนะคะให้ก้นติดส้นค่ะ สองมือนะคะวอล์กมาด้านซ้ายค่ะหน้าผากยังคงก้มอยู่นะคะ วอล์กไปทางซ้ายให้สุดจนกว่าก้นขวานะคะจะลอยถ้ารู้สึกลอยแล้วสองมือดันพื้นเพื่อเอาก้นขวากลับไปให้ติดส้นเหมือนเดิม แล้วหายใจค่ะ วอล์กไปทางด้านขวานะคะ ไปด้านขวาเรื่อยๆจนกว่ารู้สึกว่าก้นซ้ายจะลอย แล้วหยุดนะคะสองมือดันพื้นเพื่อกดก้นซ้ายให้ติดส้นค่ะ แล้วหายใจ โอเคค่ะกลับมาตรงกลางนะคะ วอล์กมือกลับมา โอเคค่ะ มือซ้ายนะคะจับที่หูขวา เพื่อกดหูซ้ายติดไหล่ซ้ายหายใจ กดไหล่ขวาลงด้วย สลับข้างกันค่ะมือขวาจับหูซ้าย สองมือค่ะ เป็นนิ้วโป้ง thumb up นะคะ เสยปลายคางขึ้นมา ไม่แอนหลังช่วยนะคะ หลังตรง ไปแต่ศีรษะ ผ่อนคลายหัวไหล่นะ สุดท้ายค่ะ หนีบศอกนะคะ เอามือวางท้ายทอย โอเคค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ